สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิทย์ไสยศาสตร์นะครับ เป็นรายการที่จะนำเรื่องราวความหลอนหลากหลายรูปแบบเพื่อมาวิเคราะห์ในรูปแบบของวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์
ครับ
กับคลิปที่กำลังเป็นไวรัล 9 ล้านวิวเลยครับ
อืม
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับน้องนักเรียนกับอาจารย์ครับที่กำลังจะเดินขึ้นอาคารนะ และจู่ๆครับน้องนักเรียนหญิงที่กำลังเดินขึ้นไปเนี่ย ก็หยุดชะงักกับอะไรบางอย่างนะครับ และหลังจากนั้นครับ ก็วิ่งลงอาคารไปเลยโดยที่
อ๋อ ไอ้คลิปนี้ใช่ไหมที่น้องนักเรียนน่ะจะเดินตามอาจารย์ไปเพื่อไปเหมือนไปแต่งหน้าไปรำไปอะไรสักอย่างเนี่ย มีงานอะไรสักอย่างของโรงเรียนนะ
อ๋อ
ไปสักช่วงตอนตีสี่ตีสี่กว่าๆนี่มั้ง
ใช่ใช่อันนั้นแหละ
เออเออเออคลิปนี้มันเป็นข่าวด้วยนะ
นะครับ
เออไวรัลเลยนะอืม
คลิปไหนพี่ผมยังไม่เคยดูเลยนะ มาร์คเคยไหม
อ๋อ เฮ้ยเหมือนคุ้นตานะพี่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
เออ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 เอา
นี่ครับคลิป
เฮ้ย
ก็ดูปกตินะในช่วงแรก
อืม
อูดีไฟมันคลิปอะ
เฮ้ย
น่ะน่ะน่ะ
เฮ้ยน้องมันเลิกลักว่ะ
เฮ้ย
รอครูก่อน
เออ
เฮ้ยแต่น้องเขาก็ยังมีความที่แบบหันกลับไปนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวน้องเจออะไรวะ
ลืมของมันอ่ะ
เฮ้ยกดหยุดก่อนนะเถอะ เฮ้ยพี่ว่า มันก็หลอนนะมันเป็นช่วงตีสี่ครึ่งเลยนะ
โอ
ตี้สี่ครึ่งเนี่ยคือด้วยความที่ว่าอย่างสมัยก่อนหรือว่าแม้แต่สมัยพี่เป็นเด็กๆนะตอนสมัยเรียน
อืม
ตอนที่พี่เรียนอยู่นะส่วนใหญ่แล้วโรงเรียนตามบ้านนอกหรือโรงเรียนที่ไหนก็ช่างเนี่ยเขาจะชอบสร้างทับป่าช้ากัน
โอ
ใช่ไหม้แล้วทีเนี้ย
ใช่ใช่เคยได้ยิน
นี่เนี่ยโอกาสเนี่ยที่น้องเดินมาปุ๊บเนี่ยอย่างไอ้ช่วงเวลาอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นเวลาที่เขาเชื่อกันว่านะ สิ่งลี้ลับจะชอบออกมาแล้วน้องอ่ะอาการอย่างเงี้ย เหมือนเขาเจออะไรอ่ะเหมือนก็ต้องเจออะไรซึ่งหลายหลายคอมเมนต์หรือในข่าวเองเขาบอกว่าน้องอ่ะเจอเงาดำตัดหน้า
อืม
โอ้
แล้วน้องทำตัวไม่ถูก
อืม
คือโอกาสที่จะเกิดอย่างเงี้ยพี่ว่าน้องน่าจะเจอดีมันน่าจะเจอของแล้วว่ะ
โหเป็นผมขนลุกอะ
เฮ้ยมันจริงอย่างที่พี่บอกนะช่วงเวลาเนี่ยเคยคุณเคยได้ยินกันไหมที่ว่าอะไรนะตีหนึ่งลมพัดตีสองหมาหอนตีสามกระโลงเปิดตีสี่ผีออกอะอาละวาดกินคน
โอ้ ไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอ้าเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้จำมาจากไหนครับเนี่ย
ในตอนเด็กไงที่เขาเล่ากันอ่ะ
อ๋อ อื
อ๋อถ้าในส่วนของผมนะที่ผมมองอ่ะคือในจังหวะที่เขากำลังขึ้นไปอะครับคือเหมือนกับว่า
อืม
iPhone อ่ะมันมีระบบที่แบบว่าตั้งให้แบบมีข้อความมาหรืออะไรมามันเป็นแฟลชแบบกระพริบกระพริบอะครับ
อืม
ซึ่งในจังหวะที่ขึ้นไปแล้วอ่ะน้องอ่ะด้วยความที่มันตี 4:30อะครับ
อืม
อาจจะแบบตามัว อย่างเงี้ย get ไหมครับ
อื มยังงวงเงียอยู่
ใช่ยังงัวเงียอยู่แล้วทีเนี้ยจังหวะที่ครูเขาเดินไปปุ๊บแล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่ ไอ้ตัวเนี้ยมันเด้งพอดีแล้วแฟลชมันแบบกระจายพอดีมันทำให้แบบเหมือนสายตาเราอ่ะมันผ้ามัวแล้วแบบฟึสอย่างเงี้ยครับ
เอ
เออว่ะ
อ
อ่า
คือไม่มีหรอกว่าวิญญาณ
อืม ผมก็มันมองได้หลายมุมนะแล้วพี่โอว่าไงครับ
อืม
ไอ้ที่มาร์คพูดมามีเหตุผลนะแต่ด้วยความที่ว่า โรงเรียนเนี่ย บางที่บางแหล่งเนี่ยมันเป็นศูนย์รวมของ พูดผีปีศาจสัมภเวสีผีเร่ร่อนพวกนี้ บางครั้งบางทีน่ะ อย่างสังเกตดูในคลิปเห็นไหม ตอนที่ครูเขาเดินขึ้นมาโอเคใช่มันมีเหมือนแฟลชมือถือแป๊บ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  แต่ ทำไมจังหวะที่น้องหยุดชะงักปุ๊บแล้วไฟติดปั๊บขึ้นมาเลย
เออว่ะเออว่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
อืม
ทั้งที่เราดูในคลิปเนี่ยจังหวะที่อาจารย์จะเปิดไฟเอ่ยหรือน้องจะเปิดไฟเอ่ยมันไม่มีเลยนะ มันไม่มีเลยพี่เชื่อนะว่าโอกาสที่จะเป็นสัมภเวสีผีเร่ร่อนที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ย โอกาสสูงมากเลยนะ
โอเคครับจริงอย่างที่พี่โอบอกนะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะพี่คือจากที่ผมเห็นมานะ คือเดินขึ้นไปปุ๊บใช่ไหมตรงเสาอ่ะหลังจากพ้นบันไดไปแล้วอ่ะส่วนใหญ่จะมีสวิตช์ไฟอยู่ตรงนั้นครับคือโรงเรียนพวกคุณอ่ะ
โอ้
เป็นยังไงกันคือจะมี ปุ่มสวิตช์ไฟตรงนั้นไหม
เออ ใช่นะเพราะว่าหลังจากที่ครูเลี้ยวปุ๊บไฟติดปั๊บอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันเป็น timing ที่พอดีแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
อืม
สังเกตดูคือขึ้นไปปุ๊บชิดขวาชิดขวาปุ๊บมันคือสวิตช์ไฟ
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันอยู่ตรงจุดประมาณนั้นอยู่แล้วไม่ฝั่งบันไดก็ฝั่งพ้นบันไดถูกไหมครับ
มีเหตุผลครับคุณว่าไง
ผมว่า มันต้องดูหลายๆข้อความหลายๆเหตุการณ์รวมๆกันครับ
อืมดูคอมเมนต์น่ะ
มันมีของคอมเมนต์แล้วก็มีคลิปสองด้วยนะ
โอ้
เฮ้ยมีคลิปสองด้วยเหรอ
มีคลิปสองด้วย
เอาวะ
แต่ว่า
ลองเปิดได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมลองเปิดคลิปสองครับสักครู่ครับ
ได้ได้ได้
นี่คลิปสองครับ
เปิดเสียงด้วยได้ไหมเนี่ย
อ๋อเสียงยังไม่มีอะไรนะ
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรแบบวะ อ๋อครู
ครูครับครูเดินลงไปครับแต่ว่ามันมี
ตกใจ
description ครับที่ครูเขียนไว้ครับลองอ่านกันดูครับ
ปิดเสียงนะครับ
ก็นี่ครับคลิปที่2เนี่ยมีคนถามว่ามีต่อไหมนะครับ แล้วก็คุณครูเขาได้ลงคลิปที่กำลังเดินอยู่บนอาคารนะครับ ซึ่งเขาอธิบายว่าครูเนี่ยได้ยินเสียงคนเดินอยู่บนชั้น3นะครับ จึงเดินไปเรียกฮะ แล้วก็นึกว่าเป็นนักเรียนนะครับ สรุปว่าพอขึ้นไปเนี่ย ไม่มีใครครับ มีแค่ครูอยู่ในความมืดคนเดียวครับ ก็เลยจึงรีบลงมาครับ
เฮ้ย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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย เชี่ยขนลุกขนลุกว่ะ
ขณะในคลิปยังบอกเลยว่าได้ยินเสียงคนเดิน คนเดินอยู่ชั้นบน พอเดินตามเข้าไปดูแล้วไม่เจออะไรเลย
ใช่ครับ
โอกาสที่มันจะเป็นสิ่งลี้ลับสูงมากๆเลยนะสูงมากเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร เขาสามารถที่จะไปที่ไหนก็ได้ในบริเวณที่เขาจองจำอยู่
อืม
เขาจองจำอยู่อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ โรงเรียนหลายๆที่ทั้งในต่างจังหวัดหรือบางที่ในเมืองใหญ่ๆ เขาอาจจะสร้างทับในสุสานหรือป่าช้าเก่าดังนั้นเนี่ยนี่อาจจะเป็นสัมภเวสีหรือผีวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางที่เขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขา ไปไหนไม่ได้เขาก็เดินเล่นนู่นนี่นั่นตามภาษาของเขาอ่ะเพราะมันเป็นที่ของเขาไง เขาเป็นที่ของเขาไง ใช่ไหมแล้วทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ในคลิปเอ่ยอะไรเอ่ยคอมเมนต์ต่างๆเอ่ยเขาก็บอกว่า โอกาสมันเป็นอย่างเงี้ยสูง ใช่ไหมจริงปะ
อืม
คืออย่างนี้ครับพี่โอคือผมอะมองว่า ในเมื่อ มันเป็นงานที่แบบว่าต้องแต่งหน้าแต่งตาแล้วแบบมันมีงานของโรงเรียนนะครับคือมันไม่ใช่แค่น้องคนเดียวอยู่แล้วแล้วซึ่งเสียงน้องคนอื่นอะที่เขาไม่ได้อยู่ชั้นบนนะครับคือเขาอยู่ชั้นล่างใช่ไหมเขาเดินกันหรือวิ่งกันอะเสียงมันสะท้อนขึ้นไปข้างบนได้สบายอยู่แล้วครับผม
อืม
ผมก็เลยมองว่ามันอาจจะไม่ใช่ อะไรที่ผิดปกติหรือถ้าสมมุติว่าในจังหวะที่ครูเดินลงมาอย่างเงี้ยแล้วเขาได้ยินเสียงอีกอะมันก็ไม่แปลกเลยตรงที่ว่าน้องคนที่ลงมาก่อนหน้านั้นที่ครูเดินตามลงมาน่ะเขาใส่รองเท้าแล้วออกไปแล้วด้วยนะครับ พี่เทพว่าไงครับ
เอออย่างมาร์กก็มีเหตุผลนะคือเป็นเหตุผลที่จริงๆที่พิสูจน์ได้อะ
ใช่ด้วยความที่มันมืดมันตี
เออ
4:30อะพี่แล้ว
ใช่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 
มันเงียบสงัดอะ
อืม
แล้วแบบมันก็ต้องมีเสียงสะท้อนเสียงอะไรตามธรรมชาติอยู่แล้วอะ
อืม
โอเคโอเคได้ เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าทุกคนคิดยังไงกับคลิปนี้ทุกคนคิดยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนาะทุกคนสามารถที่จะตัดสินแล้วก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราทีนะครับช่วยพวกเรามา
เออ
ดูว่า หลายๆคนเนี่ยคิดกันยังไงอาจจะเชื่อไปทางไสยศาสตร์หรือทางวิทยาศาสตร์
ใช่
อืม
ยังไงก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเลยแล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับคลิปนี้เนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งครูแล้วก็ทั้งน้องในคลิปที่เพิ่งโดนอะไรอย่างนี้มาด้วยนะครับคลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะครับว่าเราจะมีคลิปหรือมีอะไรมาให้ดูก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดวิทย์ไสยศาสตร์ของพวกเรา
ฝากติดตามพวกเราวิทย์ไสยศาสตร์ด้วยนะครับ
อุ้ย
เฮ้ย